สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเบสนะครับ จากช่องเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปผูกเปลนอนในป่านะครับ ผมเนี่ยไม่ได้เข้าป่านานพอสมควรแล้วนะครับ ก็ผมก็อยากจะเข้าไปนอนในป่าบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็เดินทางไปต่อเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับ ผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยครับ ไป ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับผมต้องหาสถานที่เหมาะๆสำหรับในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เจอสถานที่เหมาะๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยต้องรีบหาสถานที่เหมาะๆก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เจอสถานที่เหมาะๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งแคมป์นอนตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยคืนนี้ผมจะนอนผูกเปลนะครับ ผมจะผูกต้นนี้กับต้นนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาก่อไฟเพื่อที่จะทำอาหารกินกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ก่อไฟไว้เสร็จแล้วนะครับ ผมเนี่ยต้องทำที่กั้นแนวไฟด้วยนะครับ เผื่อว่าไฟเนี่ยอาจจะไหม้ป่าได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงฤดูใบไม้แห้งนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยมาทำอาหารกินกันเลยนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับ กับข้าวของผมก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ผมจะกินแค่มาม่านะครับ เพราะว่าระหว่างผมเข้าป่ามานะครับ ผมก็ได้กินข้าวมาเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะกินแค่นี้นะครับ กินแค่มาม่านะครับ ผมกินเผื่อว่ากลางคืนเนี่ยผมจะหิวนะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวมากินกันเลยนะครับ นี่ครับ ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็กินมาม่าเสร็จแล้วนะครับ ไอตอนที่ผมกินมาม่านะครับ ผมได้ยินเสียงคล้ายๆเหมือนเสียงคนเดินนะครับ อาจจะเป็นสัตว์ป่าก็ได้นะครับ คิดบวกไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้านอนแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ อีกอย่างนะครับ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาไฟฉายเนี่ยส่องให้ทุกคนดูนะครับ โอเค ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ ทุกคนครับ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินเข้ามาหาผมนะครับ มันมีเสียงหัวเราะด้วยอะ เฮ้ย ฟังก่อนนะครับ ผมยังไม่เปิดไฟนะครับ ไฟผมก็ดับแล้วนะครับ มีเสียงตุ๊กแกด้วยอะ นะ แล้วก็มีเสียงหัวเราะด้วยนะครับเมื่อกี้ ผีป่าแกล้งผมเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่าตอนที่ผมกินมาม่าเนี่ย ผมลืมให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ทุกคนฟังดิ มันหัวเราะ เฮ้ย ทุกคน ทุกคนได้ยินไหมครับ เหมือนเสียงคล้ายๆคนแก่หัวเราะนะครับ ไฟผมเนี่ยก็ดับแล้วนะครับ ผมจะทำให้ไฟดับไม่ได้นะครับ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวผมจะรีบก่อไฟก่อนนะครับ ผมจะทำให้ไฟดับไม่ได้นะครับ โอเคทุกคนผมก็ได้ก่อไฟไว้แล้วนะครับ ไฟน่าจะทำให้ดับไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันช่วยไล่สัตว์ป่าได้นะครับ มันยังมีเสียงอีกอะทุกคน เสียงมันดังจากป่านะครับ ไม่น่าจะมีคนมาแกล้งผมนะครับเพราะว่าอยู่ในป่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะลองนั่งดูนะครับ เผื่อเสียงเนี่ยมันจะมาปรากฏให้ผมเห็นนะครับ นั่น โกมันมีเสียงหัวเราะนะครับ เฮ้ย ผมนอนไม่หลับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วนะครับ ผมไม่กล้านอนแล้วนะครับ ถ้าเสียงเงียบลงนะผมจะกล้านอนนะครับ แต่ถ้า ยังมีเสียงนะผมไม่กล้าข่มตานอนเลยนะครับ เฮ้ย เสียงคนเดินนะครับ เฮ้ย ใครวะ ทุกคน ดูดิใครไม่รู้นะครับ เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหมครับ เหมือนมันจะเดินเข้าไปในป่าแล้วนะทุกคนดูดิ มันหายไปแล้วทุกคนมันเดินเข้าไปในป่านู่นแล้วนะครับ มันไม่ใช่คนแน่นอนนะครับ อาจจะเป็นผีป่ามาแกล้งผมก็ได้นะ ผมเนี่ยจะทำให้ไฟดับไม่ได้เลยนะครับ เมื่อกี้นะผมเจออยู่ตรงนู้นเลยอะ ใส่เสื้อดำแล้วก็ตัวสูงเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งดูนะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมจะนอนต่อแล้วนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้นะครับเสียงก็เงียบลงไปแล้วนะครับ ไอคนเมื่อกี้นะผมเจอใครไม่รู้นะครับ มันหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีเสียงอะไรแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเข้านอนแล้วนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยง่วงนอนมากแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงเช้าแล้วนะครับ ผมเนี่ยนอนตื่นสายนะครับ เมื่อคืนเนี่ยผมแทบจะไม่ได้นอนเลยนะครับ ได้นอนอีกทีก็ตี 1นะครับ ผมเนี่ยจะได้ยินเสียงคนเนี่ยเดินบริเวณที่ผมนอนนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ได้ยินเสียงมันหัวเราะนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นใครหัวเราะนะผมเอาไฟฉายส่อง ปรากฏว่าผมเจอคนนะครับ มันเป็นผู้ชายนะครับ ผมเนี่ยก็ไม่กล้าเข้าไปนะ เผื่ออาจจะเป็นผีป่าเนี่ยมาแกล้งผมก็ได้นะครับ เพราะว่าในป่าเนี่ยไม่รู้นะว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ อีกอย่างนะที่ผมเจอผมไม่ได้ให้เจ้าที่เจ้าทางกินข้าวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ต้องขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ